อืม อร่อย
สวัสดีค่ะ ไอนะ โอ๊ยเมื่อไหร่เราจะเล่นได้เนี่ยใครเคยเล่นอูคูเลเล่บ้างอะใครที่เล่นเป็นนะคะสอนชิคกี้พายด้วยนะคะ
ชิคกี้พาย ร้อนจังเลยวันนี้ร้อนไหมอะ
รอสิแล้วก็เนี่ยชิคกี้พายอะเล่นอูคูเลเล่ไม่เห็นได้เลยเธอน่ะอ้วนแบบเนี้ยเล่นเป็นไหม
ไม่เป็นเหมือนกันนะ
หูแสดงว่าเธอน่ะใหญ่แต่หัวแต่สมองอะเล็กนิดเดียว
วันนี้ร้อนจังเลยอ่ะฉันก็เลยมีไมโลมากินเพื่อกระหายความเย็น
ขอกินหน่อยได้ไหมอะเธอ
ไม่ได้ฉันซื้อมานิดเดียวเอง
โห ซื้อมานิดเดียวอะไรล่ะ
หมดแล้วว่ะกินไม่อิ่มเลยอ่ะ
โอ้ฮันน่าล่ะ โอ้โห โอ้ยเนี่ยเอาแบ่งให้ชิคกี้พายด้วยสิอยากดื่มอ่ะอุ้ยเผื่อชิคกี้พายฉลาดฮันน่าขอกินหน่อยโอ้ยฉันขออันนี้นะเธอซื้อมาตั้งหลายกล่องอ่ะ
ก็เธออ่ะก็ฉันหิวน้ำอ่ะ
โอเคก็ได้เดี๋ยวชิคกี้พายอ่ะจะไปชวนเจ้าซื้อกล่องใหญ่ๆเลย
มันไม่มีหรอกมันไม่มีหรอกไปเลยมันมีแต่กล่องแค่นี้
จริงเหรอ
จริง
ไม่จริงหรอกเป็นไปไม่ได้ทุกคนค่ะชิคกี้พายอ่ะมีไมโลที่ใหญ่กว่าตัวยาฮันน่านี่อีกอ๋อเธอน่ะอยู่นี่เลยเดี๋ยวชิคกี้พายไปเรียกเจ้าไปหาซื้อไมโลกล่องใหญ่ๆดีกว่า
ยายชิคกี้พายใหญ่พุดเดิ้ลมันจะไปชวนยายเหยินนะซื้อไมโลกล่องใหญ่อะมันไม่มีหรอกชัดหน้าตอนบ่ายๆนุ่นที่จะมีเนี่ย
เจ้า เธออยู่ไหนอ่ะอยู่ในนี้หรือเปล่าอ่ะ
อะไร
เธอรู้ไหมมันกินไม
ไม่รู้
มันดื่มไมโลน่ะมันไม่เอาให้ชิคกี้พายดื่มอ่ะ
ไมโล
ใช่ไมโลที่
เธอก็ไปซื้อใหม่ที่เซเว่นสิ
โห มันเนี่ยชิคกี้พายขอมันนะมันบอกว่ามันมันน่ะกินคนเดียวไม่อิ่มหัวมันใหญ่มากแต่สมองมันนิดเดียวชิคกี้พายอยากจะแก้แค้นมันนะ
ไม่ต้องแก้แค้นหรอก เราก็ไปทำอันใหญ่ๆดีไหม ให้มันอิจฉา
โอ้ย โอ้ใช่เมื่อกี้มันบอกว่าพวกเธอสองคนอะไปซื้อกล่องใหญ่มันไม่มีหรอกแล้วเราไปซื้อที่ไหนอะ
ทำเองเลย
จริงเหรอ
ใช่
เธอทำเป็นเหรอ
ทำไม่เป็นต้องถามคาเมล่าอีกทีนึง
โอเคไปไปงั้นเดี๋ยวชิคกี้พายขอเปลี่ยนชุดก่อนนะเพราะว่าชิคกี้พายอะไม่ได้อาบน้ำมาหลายวันแล้วเหม็นปะ
โอเค โอเค เราก็ แอะ เหม็น
เร็วเร็ว ทุกคนคะแล้วก็นี่ค่ะอุปกรณ์ DIY ไมโลยักษ์ของพวกเรานะคะเจ้าโชว์เพื่อนๆได้ดูเนี่ยเลย
มีไมโลผงนะคะ
แล้วก็นมสดค่ะหรือว่านมจืดธรรมดาธรรมดานั่นเนะคะ
ใช และเราก็มีนี่ค่ะ กระดาษที่เราปริ้นนะคะ จะมีไมโล แล้วก็นี่นะคะ แล้วก็นี่มีชิคกี้พายเวทกันด้วย
โอ้ยเจ้า ขอบคุณนะที่เธออะ Photoshop รูปนี้ให้ชิคกี้พายว่า
เราไม่ได้ทำซะหน่อยคาเมล่านั่นแหละทำแล้วก็นี่ค่ะ
อ้าวเหรอ ใช่ค่ะ โอ้โห แล้วอุปกรณ์ที่เราขาดไม่ได้นั่นก็คือกล่องกระดา
กระดาษสี กล่องกระดาษ
ษ แล้วก็นี่นะคะกล่องกระดาษธรรมดาธรรมดานะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แค่นี้นะคะ นี่เรามีถุงพลาสติกด้วยนะคะ เราจะเอาไว้ใส่ด้านในกล่องนะคะ
โอเค ทุกคนพร้อมที่จะ DIY ใจแอนไมโลกับชิคกี้พายแล้วก็เจ้าหรือยังคะ
พร้อมสิ
พร้อมแล้วว้าวโอเค สิ่งแรกนะคะเจ้า เดี๋ยวเราจะต้องทำกล่องนี้ให้เหมือนกล่องไมโลก่อน
อันดับแรกนะคะทุกคนเราได้กล่องมาเรียบร้อยนะคะ เราจะต้องเอาถุงกระดาษใส่ไปในกล่องก่อนค่ะ
ใช่แล้ว โอเค
นี
เจ้าเราจะใส่กี่ถุงเอ่ยสามถุงค่ะคาเมล่าบอกว่าสามถุงอะเจ้า
่
กันหัว
มันการหัวกะ เอ้าแล้วการหัวแปลว่าอย่างอ่ะเขายังบอกหัว
หัว
การรั่วนั่นเองเจ้า ว้าว โอเค
นี่นะคะเราซ้อนกันสามถุงนะ
อ่ะ
ชิคกี้พายเอียงลงมา
จากนั้น โอเค เอาซุกแบบนี้ซุกแบบนี้ดีกว่าเอาไม่ เอาก็จริง ก็เดี๋ยวนี้เป็นปากมันไง
ซุปอันนี้
เออ
ตลก
เออ
เยชิคกี้พายนี่
เอ้า
ใส่ไปอย่างนี้นะคะ
แล้วก็
เออผ้าปากมัน ขึ้นมาเออ
ว้าว เจ้าทำไมเธอเก่งอย่างเงี้ย
พอห่อแบบนี้เสร็จนะคะ ดูด้านในนะ ด้านในเป็นแบบ
โอ้โหทุกคน ทุกคนสังเกตไหม เจ้าน่ะเวลาทำอะไรไม่ถูก พูดอะไรไม่ได้จะทำแบบนี้
พูดอะไรอ่ะ
โอเค เจ้าเมื่อเราเสร็จแบบนี้แล้วเราจะทำยังไงเอ่ย
เราก็ต้องเอาสกอตเทปใส่นะคะ พันค่ะ เอาหมุนเลยหมุนเลย
ซึ้ง
ชิคกี้พาย
อะไรล่ะ
ฉันหมายถึงหมุนกล่องไม่ใช่หมุนตัว
อ้าว เริ่มกล่องแล้ว
เรียบร้อยนะคะ
ขั้นตอนต่อไปนั่นก็คือเราจะเอากระดาษนี้มาแปะติดกล่องของเรานะคะ อย่าให้เห็นกล่องกระดาษธรรมดานะคะ ช่วงระหว่างที่เจ้าวันนี้เราก็จะเต้นไปก่อน
เอาไปเลย
ว้าวทุกคนคะตอนนี้นะคะเราติดอันนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ดูกล่องของพวกเราค่ะ แล้วจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเอานี่ต้องปิดตรงท็อปมันด้วยนะคะ ข้างบนนี้นะคะ เมื่อกี้นะคะคาเมล่าก็ช่วยชิคกี้พายทำอันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเจาะรูตรงนี้ เพื่อที่ จะดูดน้ำไมโล เอ้ย ทุกคนถ้าเสร็จนะฮันน่าน่ะต้องอิจฉาเราแน่ๆเลย
นี่แล้วก็ติดลง
เรายังไม่ได้เจ้าเราจะต้องใส่ไมโลก่อนก่อนที่เราจะปิดโอเคทุกคนค่ะตอนนี้นะคะถึงขั้นตอนที่เราจะทำหลอดก่อนนะคะเจ้าเราจะเอาอะไรมาทำหลอดเอ่ยโอเค
สายยาง
โยนมาเลยทำไมล่ะโอ้โห แล้วก็นี่ค่ะสายยางนะคะจากนั้นนะคะเดี๋ยวชิคกี้พายจะพันหลอดมันเอากาวมาเลยเดี๋ยวชิคกี้พายทาให้เพราะว่าชิคกี้พายเนี่ยเป็น professional เรื่องกาว ตอนนี้นะคะเราได้หลอดของมันแล้วนะคะแล้วขั้นตอนต่อไปเจ้าเราจะต้องติดกล่องของมันก่อน ทุกคนดูสิดูรูปชิคกี้พายสิทุกคนว่าเหมือนนักกีฬาคนไหนคะ
บัวขาว
โอ้บัวขาวที่ไหนเขาจะเตะบอลล่ะ
ชิคกี้พายใส่นิ้วกันตรงนี้
ตรงนี้ ว้าวดูสิแล้วก็จากนั้นนะคะโลโก้ของไมโลตรงนี้นะคะทากาวนิดนึง ชิคกี้พายติดแล้วนะคะ ว้าวทุกคนคะนี่ยังไม่เสร็จนะคะอันนี้เป็นส่วนของแคลอรี่นะเจ้า
อ่าติดเลย
เจ้าเธอช่วยถือขาชิคกี้พายหน่อยได้ไหม
ต่อปะเออ
เออถ้ามันเหลือช่องไฟเท่ากัน
โอ้โห ทุกคนเคยเห็นไมโลชิคกี้พายเป็นพรีเซนเตอร์ไหม
ติดเลย
Three two one go แบบนี้นะ
โอ้ ลากไปจะดึงได้เดี๋ยวมันจะแห้งนะ
ก็เอานาฬิกาเข้าไปติดติ๊ก
อันนี้ล่ะบาร์โค้ดมีติดที่ไหน
ทางนี้ก็ได้อืม
ว้าวทุกคนคะตอนนี้กล่องของเราได้เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะทุกคนคะดูค่ะว้าวต่อไปนะคะจะทำยาฮูโดยเราจะใช้น้ำนะคะ
ไมโล นม
เออน้อง โอ้ my god เยอะมากค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็เราจะมี
นี่เราจะใช้ผงไมโลนะคะ
ไมโล นะคะใส่แล้วนะ แล้วก็ปั่นรวมกันเลย โอ้ น้องใส่เยอะ โอเคทุก คะตอนนี้นะคะเนื่องจากว่าเครื่องปั่นเครื่องตีอันนี้มันไม่ถึงก้นไอ้กระปุกนี้นะคะชิคกี้พายจะใช้อันนี้คนนะคะ ว้าวดูความเข้มข้นของมันสิเจ้าตอนนี้นะทุกคนค่ะเดี๋ยวเราจะเทใส่กล่องไมโลยักษ์ของเรา
จะเทแล้วนะคะ
โอเคเจ้าเทเลยหนึ่งสองสามสามสามโอ้
ว้าว สีน่ากินมากเลย เย้
แล้วตอนนี้นะคะชิคกี้พายจะปิดฝาแล้วนะเราใช้เทปปิดเลยค่ะ
นี่นะคะ
โอเคว้าวทุกคนดูค่ะทุกคนดูค่ะใกล้ๆนะคะดูคาเมล่าโชว์เพื่อนๆแล้วก่อนที่ชิคกี้พายกับเจ้าอ่ะจะกินนะคะโอเคทุกคนคะตอนนี้นะคะเราได้หลอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เรามาลองดูดกันนะ
โอ้หนักมากอ่ะ อ้า เจ็บแล้วนะมาใกล้ๆเลยเจ้าเรานะ
ไหนดูดซิดูดขึ้นไหม ขึ้นไหม
อร่อยมากเจ้าอร่อยจริงๆ
อืม อร่อย
ว้าวทุกคนคะตอนนี้ทุกคนว่าเราไปอวดยายฮันน่าไหมเวลามันขอกินนะเราไม่ต้องแบ่งมันหรอกดูสิอ้าไมโลเนี่ยใหญ่กว่าหัวพวกเราสองคนอีกโอ้ ว้าวเจ้าอุ้ยถ้าเราเอาวางไว้บนโต๊ะแบบเนี้ย
เรากินไม่ได้
เราดู ใช่เราจะโดดไหม
เอาเก้าอี้สิ
ทุกคนเราจะต้องใช้เก้าอี้นะคะเพื่อที่เจ้าอ่ะจะได้ขึ้นไปดูดไมโลยักษ์ โอเคโอเคเจ้าดูดเลยขึ้นเปล่า อืม เย็นไหมเจ้าอร่อยมาก
อร่อยอ่ะ ชิคกี้พายขึ้นมากินสิ
เจ้าลงก่อน
ขึ้นมาเลย อร่อยไหม
โอ้ยเจ้าดีนะเราอะมา DIY ไมโลยักษ์ไม่ต้องไปแย่งของยายอ้วนนั่นหรอก
ใช่ อร่อยมาก
อะไรอ่ะ น่ากินจังเลยอ่ะฮันน่าขอไปกินนะคะ
โอ้เจ้าโอ้ชิคกี้พายร้องอ่ะ
โอ้ยอุตส่าห์นั่งทำกันตั้งนานอ่ะ
ผักเราตกด้วย
เหนื่อยจังเลยอ่ะไว้ตรงนี้ก่อน โอ้ยน่ากินจังเลยอ่ะ โอ้ยทำไมกินไม่ถึงอ่ะต้องยืนต้องยืนต้องยืน